ความคืบหน้ากรณีเว็บไซต์พรรคประชาชนให้ประชาชนที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกพรรคกรอกข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆโดยให้ประชาชนกรอกเลขรหัสประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักหรือเลขด้านหน้าบัตรและรหัสเลเซอร์ ไอ ดี ด้วยทั้งๆที่เลเซอร์ ไอ ดี เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่กฎหมายคุ้มครองพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองและจะเปิดเผยได้เมื่อมีคำสั่งศาลหรือเจ้าของบัตรประชาชนยินยอม ซึ่งเรื่องนี้มีการมองว่าการที่พรรคประชาชนให้กรอกเลเซอร์ ไอ ดี หลังบัตรประชาชนเสี่ยงผิดพรบข้อมูลส่วนบุคคลและหากข้อมูลดังกล่าวหลุดถึงมือมิจฉาชีพอาจนำไปกระทำผิดกฎหมายได้ ล่าสุดวันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพรศรียากูลนักวิชาการและนักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายเปิดเผยท็อปนิวส์ในประเด็นดังกล่าวว่าการกระทำของพรรคประชาชนเป็นเรื่องไม่ถูกต้องแม้ในเบื้องต้นยังไม่ได้เห็นเอกสารแบบฟอร์มของพรรคว่ามีรูปแบบอย่างไร แต่หากพูดโดยหลักการในเรื่องรหัสเลขหลังบัตรประชาชนหรือเลเซอร์ ไอ ดี เป็นสิทธิส่วนตัวและเป็นรหัสสำคัญซึ่งสำนักทะเบียนกระทรวงมหาดไทยระบุชัดเจนว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวหากใครได้รหัสดังกล่าวไปสามารถนำข้อมูลของเจ้าของบัตรไปทำอะไรก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนำไปใช้ในทางไม่ดีจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งดังนั้นพรรคประชาชนอาจถูกตั้งคำถามในเรื่องดังกล่าวและนี่ยังไม่รวมถึงความผิดทางกฎหมายที่จะตามมาด้วย ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันแสดงให้เห็นว่าการดำเนินกิจการทางการเมืองมีเจตนาแฝงเร้นหรือมีเจตนาที่อาจจะไม่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองคือพูดง่ายๆว่ามันมีความผิด ซึ่งคิดว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงน่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพรรคประชาชนแน่นอนรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพรกล่าว เมื่อถามว่าเว็บไซต์พรรคประชาชนได้ออกมาแจ้งว่าการให้ผู้สมัครสมาชิกพรรคต้องระบุเลขรหัสหลังบัตรประชาชนเป็นเพราะต้องการทำให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบกำหนดให้สมาชิกพรรคการเมืองต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดโดยเฉพาะการบริการรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดพรรคการเมืองห้ามรับบริจาคจากบุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทยดังนั้นจึงจำเป็นต้องยืนยันด้วยรหัสกำกับบัตรประจำตัวประชาชนหรือเลเซอร์โค้ดเพื่อให้สอดคล้องกับบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว นายธนพรกล่าวว่าสิ่งที่พรรคประชาชนกล่าวอ้างไม่น่าจะถูกต้องเพราะว่าเวลาประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งตนเองไปทำธุรกรรมใดๆในสถานที่ราชการก็ใช้เพียงหน้าบัตรประชาชนที่มีเลขสิบสามหลักก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นเห็นว่าการแก้ตัวเช่นนี้ถือว่าไม่ตรงไปตรงมาเพราะโดยหลักการไม่มีความจำเป็นอะไรที่พรรคการเมืองจะต้องไปรู้เลขรหัสด้านหลังดังนั้นการที่ชี้แจงว่าเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นคนไทยจึงไม่เป็นเหตุเป็นผล เมื่อถามว่าประเด็นดังกล่าวจะส่งผลทางกฎหมายอย่างไรกับพรรคประชาชน นายธนพรกล่าวว่าการจะออกแบบฟอร์มเป็นทางการของพรรคการเมืองโดยหลักการทั่วไปต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารพรรค ดังนั้นถามว่าถ้าเป็นสิ่งที่กรรมการบริหารพรรครู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลก็แสดงให้เห็นว่าการดำเนินกิจการพรรคมีเจตนาแฝงเร้นซึ่งไม่น่าจะเป็นเจตนาที่ดีและอาจส่งผลให้พรรคประชาชนถูกยุบพรรคได้โดยเฉพาะหากมีผู้ไปร้องเรื่องนี้เรื่องใหญ่และมั่นใจว่าเรื่องนี้จะไปถึงยุบพรรค